สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดตัวแซมแม่บายศรีจากใบตองเหลืองเนาะจ้า อันดับแรกม้วนเป็นนิ้วบายศรีพี่น้องจ้า หลังจากนั้นเอาใบตองเหลืองมาห่อลงมาจ้า หลังจากนั้นก็เอาใบตองเขียวมาห่อลงมาจ้า สลับกันไปสลับกันมาเด้อจ้า นี่เปียลงมาคล้ายๆ นิ้วบายศรีแบบประยุกต์เลยพี่น้องจ๋า พอสลับกันไปสลับกันมาได้สองชั้นแล้วเนาะจ้า ทั้งสีเหลืองสอง สีเขียวสอง หลังจากนั้นเฮาสิใช้ใบตองเหลืองพับเป็นสามเหลี่ยมประกบเข้าข้างขวาจ้าพี่น้องจ๋า ยกนมขึ้นแล้วก็แม็กให้เรียบร้อยจ้า ประกบเข้าข้างซ้าย ยกนมขึ้นแล้วก็แม็กให้เรียบร้อยจ้า บัดนี้สิใช้เป็นใบตองสีเขียวพี่น้องจ๋า พับเป็นสามเหลี่ยมจ้า ประกบเข้าข้างขวาจ้า ยกนมขึ้นแม็กให้เรียบร้อยจ้า ประกบเข้าข้างซ้ายจ้า ยกนมขึ้นแม็กให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาพี่น้องจ๋า เอาความกว้างความใหญ่ตามที่เฮาต้องการเด้อจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ต่อไปก็สิพับเป็นกลีบผกาพี่น้องจ๋า แม็กใส่จ้า เพื่อเพิ่มความสวยงามเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ตัวแต่งหรือตัวแซมแม่บายศรีพี่น้องจ๋า โดยเฉพาะบายศรีปากชาม บายศรีสามชั้น บายศรีห้าชั้นได้หมดเลยจ้า